สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยกข้อเท็จจริง3ประเด็นสำคัญปมพิธาถือหุ้น ITV เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ได้โพสต์ Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ อาจารย์บอกว่าเหลือเชื่อครับเหลือเชื่อที่สื่อกระแสหลักช่องหนึ่งเนี่ย ไปนำเอาคลิปการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ITV มาดู มานำเสนอแล้วก็สรุปไปเลยว่าไม่ตรงกับเอกสารบันทึกรายงานการประชุมสามัญของผู้ถือหุ้น และก็บอกว่าเป็นคลิปฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เหลือเชื่อนะครับ แม้ว่าอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยจะทักท้วงว่าคลิปที่เห็นเนี่ยมันมีจุดที่สะดุดอยู่นะเหมือนกับมีการตัดต่อ นักข่าวของสื่อนั้นเนี่ย ก็ยังคงยืนยันบอกว่าเป็นฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อที่สะดุดน่าจะเป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรซะมากกว่า เอาอย่างนี้นะครับ คนในครอบครัวผมเนี่ยมีอาชีพรับถ่ายทำและก็ตัดต่อวิดีโอ เขาดูปราดเดียวเนี่ยเขาบอกได้เลยนะครับว่ามีการตัดต่อที่ภาษาเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น jump cut คือตัดบางช่วงออกแล้วก็เอามาชนกัน มันจะแตกต่างกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับมีปัญหาอย่างชัดเจนเพียงแต่เราเนี่ยไม่ทราบว่าภาพและคำพูดที่ถูกตัดออกไปเนี่ยคืออะไรบ้าง จะให้แน่เนี่ยต้องนำเอาคลิปเต็มๆถ้ามีนะครับเอาคลิปเต็มๆเนี่ยเอามาเปิดดูให้ตลอดถึงจะบอกได้ว่าคำพูดของประธานที่ประชุมในคลิปกับเอกสารบันทึกรายงานการประชุมอย่างเป็นทางการซึ่งมีประธานที่ประชุมเป็นผู้ลงนาม แล้วก็ยังมีผู้ตรวจทานลงนามอีกด้วยเนี่ยนะครับจะตรงกันหรือเปล่า เราคงจะไปสรุปทันทีเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเหมือนจะถูกใจพรรคก้าวไกลกับบรรดาด้อมส้มอย่างยิ่ง ว่าที่สสพรรคก้าวไกลบางคนเนี่ยพอเห็นคลิปนี้แล้วสรุปทันทีเลยนะครับบอกว่านี่แหละครับเป็นของจริงแต่เอกสารบันทึกรายงานการประชุมที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเอาไปยื่นกับกกต.เนี่ยอาจจะเป็นเอกสารเท็จสรุปอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้ครับ จะขอทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบันทึกรายงานการประชุมเนี่ยมันคืออะไร บันทึกรายงานการประชุมเนี่ยมันไม่ใช่การถอดเทปการประชุมซึ่งต้องบันทึกทุกคำพูดนะครับไม่ใช่ แต่เป็นบันทึกที่สรุปเนื้อหาที่สำคัญสำคัญของการประชุมในแต่ละวาระ ไม่ได้บันทึกทุกคำพูดที่แต่ละคนพูดในที่ประชุมไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยบันทึกการประชุมกับคลิปการประชุมที่มีการตัดต่อและไม่ตรงกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในกรณีนี้ในบันทึกรายงานประชุมได้มีการบันทึกคำตอบของประธานที่ประชุมกับคำถามของผู้ถือหุ้นรายหนึ่ง ผู้ถือหุ้นเนี่ยถามว่า ITV ยังดำเนินธุรกิจสื่ออยู่หรือไม่ ประธานตอบว่าปัจจุบันเนี่ยยังคงดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ แต่ว่าในคลิปเนี่ยไม่มีเสียงคำถามของผู้ถือหุ้นนะครับ แต่มีเสียงคำตอบของประธานในที่ประชุมบอกว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆเลยครับ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าประธานที่ประชุมเนี่ยอาจจะพูดจริงทั้งสองข้อความ แต่ข้อความหลังตามคลิปเนี่ยอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญของคำตอบเลยไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ในรายงานการประชุม ประโยคที่บอกว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆประโยคนี้แหละครับอาจจะเป็นคำตอบของคำถามอื่นเช่นคำถามที่ว่าได้มีการเตรียมการจะทำรายการออกอากาศอีกครั้งหนึ่งแล้วหรือยัง อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจะให้แน่ๆเนี่ยต้องเปิดใจให้กว้างแล้วก็เอาคลิปฉบับเต็มเนี่ยมาดูถึงจะบอกได้แน่นอนแต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังสรุปอะไรไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดข้างต้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่า 1. คุณพิธาเนี่ยถือหุ้น ITV ในชื่อคุณพิธาโดยที่ไม่มีวงเล็บว่าในฐานะผู้จัดการมรดก 2. นะครับคุณพิธาเพิ่งจะโอนหุ้นให้กับทายาทคนอื่นไปเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมปีนี้นะครับ 2566 เพราะฉะนั้นวันที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งในปี 2562 และปี 2566 เนี่ยคุณพิธายังถือหุ้น ITV อยู่นะครับ ข้อ 3 ครับ ITV ยังไม่เคยจดแจ้งเพื่อเลิกกิจการหรือปิดบริษัทเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของบริษัทแต่อย่างใดเลย ยังคงมีการประชุมผู้ถือหุ้น ยังคงมีการส่งงบการเงิน ยังคงมีการยื่นแบบภาษีเงินได้แบบปกติ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่า ITV ไม่ได้ทำรายการออกอากาศทางโทรทัศน์คลื่น UHF เนื่องจากถูกบอกเลิกสัญญาสัมปทานไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ทำสื่ออื่นๆเลยนะครับไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ ว่าคุณพิธาเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดจากการถือหุ้น ITV ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยหรือคำตัดสินของศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตาม หรือจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็ตามเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่เอาละ ต่อให้คุณพิธารอดจากกรณีถือหุ้น ITV ไปได้เนี่ย ก็ยังแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะผ่านด่านของวุฒิสมาชิกไปได้ ไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าตัวตนของคุณพิธาเองนั่นแหละครับที่เริ่มแสดงออกมาให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวคุณพิธาทั้งสิ้นแหละครับ